ที่กระทรวงมหาดไทยนะครับ คุณวิสารเตชะธีรวัฒน์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยได้เปิดเผยนะครับว่าตัวเองนั้นเตรียมเสนอนโยบายกับนายกยิ่งลักษณ์นะครับแล้วก็ เป็นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการจัดซื้อแท็บเล็ต ประมาณ 10,000 กว่าเครื่องนะครับเพื่อแจกให้กับกำนันทั่วประเทศ เพื่อให้สามารถติดต่อสื่อสารกับกำนันได้โดยตรง โดยเฉพาะเวลาที่เกิดปัญหาหรือความไม่สงบใดๆในพื้นที่นะครับซึ่งกำนันจะสามารถรายงานตรงเข้ามาให้รัฐมนตรีวิสารรับทราบเหตุการณ์ได้ทันท่วงทีผ่านทางแท็บเล็ต
อืม
นี่ฮะ ในส่วนของงบประมาณจะใช้งบประมาณเหลือจ่ายของกรมการปกครองเพื่อดำเนินการ
อืม
ตอนนี้ก็มอบหมายให้นายชวนสิรินันทพรอธิบดีกรมการปกครองดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนที่อธิบดีจะเกษียณอายุราชการในปลายเดือนกันยายนนี้นะครับแล้วก็ตัวคุณวิสารก็บอกว่าเตรียมจะปรับปรุงระบบซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลหรือระบบ
ครับ
video conference กับผู้ว่าทั่วประเทศนะครับ ประเด็นก็คือว่าอันนี้เป็นนโยบายใหม่นะฮะที่ทางด้านของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยไม่รู้ว่าไปรับไอเดียไปปิ๊งอะไรมาจากแท็บเล็ตที่แจกเด็กๆหรือเปล่า
อืม
นะฮะ
อ๋อ
ถึงจะมาแจกให้กับกำนันทั่วประเทศ
ครับ
อืม
ใครที่เป็นกำนันมีสิทธิ์
อืม
ที่จะต้องได้รับแท็บเล็ตฟรีๆ
โอ้โห
นะฮะ
ผู้ใหญ่ไม่ได้เหรอ
เขาบอกเฉพาะกำนันฮะหมื่นกว่าเครื่องถ้าเกิดรัฐบาลผ่านนโยบายนี้นะ
เฉพาะกำนัน
ครับ
ฮะผ่านนโยบายนี้แล้วก็ ต้องใช้นะฮะเวลามีการจะสื่อสารโดยตรงอะไรกับกำนันเนี่ย กำนันคนไหนที่รับแท็บเล็ตไปแล้วก็ต้องติดต่อได้ล่ะ ใช่ไหมฮะ
อืม
รัฐมนตรี ช่วยมหาดไทยท่านนี้เป็นมท.3 นะครับ
ครับ
อยากจะติดต่อกับกำนันในพื้นที่ไหนเนี่ยก็ต้องติดต่อผ่านทางแท็บเล็ตได้
อืม
นี่ อันนี้เป็นเรื่องที่ฮือฮาสุดๆ
เขา ไม่ใช้มือถือกันแล้วเหรอ
ครับ
<laughs> ไม่คือถ้าเกิดมันเรื่องเร่งด่วนเนี่ยเราก็ใช้มือถือ
อืม
มันก็เร็วกว่าหรือถ้าหากว่าท่านอาจอยากจะคุยกับกำนันหลายๆคนทุกทีที่เขาใช้กันก็คือประชุมผ่านทาง video conference
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันทำไมต้องแท็บเล็ต
อาจจะแบบแท็บเล็ตอาจจะละเอียดกว่ามั้ง ส่งรูปส่งอะไรไปแล้วอยากจะให้กำนันดูทันสมัย
ถือแท็บเล็ต
ใช่กำนันในประเทศไทย มันอาจจะดูแบบไม่รู้สิฮะไม่รู้คุณวิสารก็ไม่ได้อธิบายนะ
ครับ
ก็อยากจะให้แบบดูโอ้โหอัปเกรดอะ
อืม
ใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าคุณธีระต้อง ลบล้างภาพกำนันที่แบบมีผ้าขาวม้าคาดพุงแล้วก็ แบบโบราณโบราณต้องเลิก
ครับครับ
ยุคนี้ต้องไม่มี
อืม
ต้องถือแท็บเล็ตแล้วก็แบบทัดไปทัดมาทัดไปทัดมา
แต่ไม่ได้แจกแล้วมันจะจบเดียวสิแจกแล้วมันไม่จบไงเพราะว่ากำนันบางท่านก็
อะไรฮะ
เข้าถึงเทคโนโลยีเนี่ยบางทีต้องใช้เวลาไง
เออมันต้องเรียนรู้
ก็ต้องสอนฮะ
เออ
ก็ต้องสอนนี่ฮะ
ก็ต้องไปอบรมไปอะไรอีก
ใช่ครับถ้าเกิดโครงการนี้ผ่านนโยบายนี้ผ่านนะครับก็ต้องมีการอบรมก็ต้องเปิดคอร์สอบรมการใช้แท็บเล็ตให้กับกำนันนะเพราะต้องยอมรับว่ากำนันหลายท่านเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะสูงอายุ
ครับ ครับ
นะฉะนั้นการจะ
อืมอืม
คลิกจะ Copy จะ Memory จะอะไรเนี่ยมันต้องสอนกันหมด
อ่า
คอร์สนี้ก็คงใช้เวลาหลายปีอะ <laughs> สอน แต่เจ้าจริงๆคุณวิสารคิดได้ยังไง
ไม่อย่างที่คุณวิสารบอกอะให้สามารถติดต่อสื่อสารกับกำนันได้โดยตรง
ใช่
ผมว่าใช้มือถือง่ายกว่านะ ก็คุยเลยไง้
ก็ต องถามคุณวิสารว่าทำไมคุณวิสาร ติดใจแท็บเล็ตชอบแท็บเล็ตหรือยังไงถึงแบบไม่ติดต่อกำนันโดยตรงทางมือถือ
เออ
นะหรือว่าแท็บเล็ตมันเร็วกว่ามันละเอียดกว่ามือถือยังไง
นั่นน่ะดิ
ใช่ไหมฮะ หรือมันไม่อยากจะใช้เงิน หรือมันยังไงฮะมันมีเงินเหลือจ่ายเยอะขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ใช้เงินอีกแล้วเหรอ
ของกรมการปกครอง
จะใช้เงินอีกแล้วเหรอ
หมื่นเครื่องก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
โอ้ฟรีด้วยนะฮะ
ครับ
เอาเข้าไปเอา
<laughs>